ตำนานรักคิวปิด เรื่องเล่าขานของเทพเจ้าแห่งความรัก เทพคิวปิด หรือเทพอีรอสในภาษากรีก และเทพอามอร์ในภาษาโรมัน กามเทพหรือเทพแห่งความรัก เป็นโอรสของเทพเจ้ามาและเทพีวีนัส โดยคิวปิดถือกันว่าเป็นเทพเจ้าที่มีรูปลักษณ์งามที่สุดในบรรดาเทพทั้งหลาย และมีฤทธิ์ที่จะบันดาลให้ใครรักกับใครก็ได้ ตำนานความรักครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อนางไซคีผู้มีรูปโฉมงดงามจะเป็นที่เลื่องลือ กลับทำให้ผู้คนที่ได้พบเห็นต่างก็พากันลุ่มหลงเทิดทูน จนลืมที่จะบูชาเทพีวีนัส เทพีแห่งความงดงามซึ่งเป็นมารดาของคิวปิดไป ทำให้เทพีวีนัสเกิดความไม่พอใจ จึงสั่งให้คิวปิดไปทำให้ไซคีไปหลงรักชายที่เลวทรามต่ำช้าสักคนหนึ่ง เมื่อคิวปิดได้ฟังดังนั้น จึงรีบไปทำตามคำสั่งมารดา โดยลอบเข้าไปในห้องนอนของไซคี ในขณะนางกำลังหลับอยู่ โดยตั้งใจจะยิงศรตามคำสั่งแม่ แต่เมื่อได้เห็นรูปโฉมของนางไซคี คิวปิดก็ถึงกับต้องตกตะลึง จนพลาดทำลูกศรในมือทิ่มแทงตัวเอง คิวปิดจึงหลงรักไซคีนับแต่บัดนั้น แต่ความรักของคิวปิดที่มีต่อนางไซคี ก็ไม่สามารถที่จะแสดงทีท่าอะไรอย่างเปิดเผยได้ เพราะความเกรงกลัวต่อมารดา จนกระทั่งพี่สาวของนางไซคีออกเรือนกันไปจนหมด พ่อแม่ของนางไซคีจึงต้องอ้อนวอนบวงสรวงเทพอพอลโล เทพแห่งการพยากรณ์เพื่อทำนายทายทักว่า เมื่อไหร่นางไซคีจึงจะได้พบเนื้อคู่ และเนื้อคู่เป็นใคร อยู่ที่ไหน ซึ่งเทพอพอลโลก็ได้พยากรณ์เอาไว้ว่า คู่ครองของนางไซคีนั้นหาใช่มนุษย์ แต่เป็นพวกอมนุษย์ และรอคอยนางอยู่ที่ยอดเขา แต่นางจะต้องไม่มองดูคู่ครองของนางโดยเด็ดขาด เมื่อทราบถึงที่อยู่เนื้อคู่ของบุตรสาว บิดาและมารดาของนางไซคีจึงส่งนางไปที่ยอดเขาและทิ้งไว้เพียงลำพัง โดยมีเทพเซฟไฟรัส เทพประจำลมตะวันตก ได้ช่วยพัดพานางไปยังปราสาทที่กามเทพคิวปิดเนรมิตไว้ ซึ่งที่นั่นห้อมล้อมด้วยหุบเขาที่มีธรรมชาติอันสวยงาม ตกกลางคืน คิวปิดก็มาครองคู่อยู่กับไซคี โดยนางมองไม่เห็นว่าคู่ครองของตนมีหน้าตาเป็นอย่างไร ทั้งนี้เนื่องจากคิวปิดได้เอ่ยขอคำมั่นสัญญาจากนางไซคีว่าจะไม่จุดไฟหรือพยายามมองหน้าตาของเขา ซึ่งไซคีก็รับปาก และในช่วงรุ่งสางคิวปิดก็จะจากไป ต่อมานางไซคีได้เชื้อเชิญพี่สาวทั้งสองของนางมาเที่ยวยังปราสาท แต่เมื่อพี่สาวของนางมาพบเห็นปราสาทที่งดงาม ก็รู้สึกอิจฉาในโชคลาภวาสนาของน้องสาว จึงยุยงให้ไซคีลอบดูใบหน้าของสามี โดยวางแผนไว้ว่าหากพบเห็นว่าเป็นอมนุษย์ที่น่าเกลียดก็ให้ฆ่าเสีย ซึ่งนางไซคีก็หลงเชื่อในคำยุยงนั้น นางจึงซ่อนตะเกียงและมีดเอาไว้ใต้เตียง จนเมื่อถึงยามค่ำคืนที่คิวปิดหลับไป นางก็แอบลอบจุดตะเกียงเพื่อส่องดูสามีทำให้พบว่าสามีของนางเป็นชายหนุ่มรูปงามกว่าชายใดๆที่นางได้เคยพบเจอมา แต่ทันใดนั้นน้ำมันตะเกียงก็หยดลงมาต้องกายของคิวปิดทำให้เขาตื่นขึ้น และเมื่อเห็นว่าภรรยาของตนละเมิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ คิวปิดจึงบอกนางว่า ความรักไม่อาจดำรงอยู่ได้ ถ้าปราศจากความไว้วางใจ ข้าจะลงโทษเจ้าด้วยการจากเจ้าไปตลอดกาล จากนั้นคิวปิดก็บินจากไป พร้อมกันนั้นปราสาทและอุทยานที่งดงามต่างก็พลันอันตรธานไปด้วย ไซคีเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น นางพร่ำโทษตัวเองที่ผิดคำมั่นสัญญา นางจึงตัดสินใจละทิ้งบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อออกติดตามหาคิวปิดผู้เป็นสามี ซึ่งนับว่าเป็นความยากลำบากแสนสาหัสมากสำหรับผู้หญิงที่อ่อนแอและบอบบางอย่างไซคี นางไซคีซัดเซพเนจรอยู่นาน จนได้มาพบกับวิหารเทพีดิมิเทอร์ เทพีแห่งพืชผล ซึ่งของบูชาทั้งหลายนั้นถูกตั้งวางระเกะระกะไม่มีระเบียบ ทั้งนี้ก็เพราะชาวไร่ต่างก็เหนื่อยล้าจากการทำงาน จนไม่มีเวลามาดูแล เมื่อนางไซคีเห็นเช่นนั้น จึงลงมือจัดแจงของเซ่นสรวงจนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยทำให้เทพีดิมิเทอร์พอใจมาก จึงยอมให้คำแนะนำแก่นางว่า นางไซคีจะต้องไปที่วิหารของเทพีวีนัสเพื่อขออภัยโทษ ซึ่งนางก็เชื่อและทำตามคำแนะนำของเทพีดิมิเทอร์ หากแต่ว่าเทพีวีนัสผู้ซึ่งมีความริษยาแรงในความงามของนางไซคีอยู่ก่อนแล้ว กลับหาทางกลั่นแกล้งไซคีต่างๆนานา โดยตั้งเงื่อนไขว่านางจะต้องผ่านภารกิจทั้ง3อย่างเสียก่อน โดยภารกิจแรก นางไซคีต้องแยกเมล็ดข้าว ข้าวบาเล่ ข้าวโพด ถั่ว และธัญญาหารชนิดต่างๆ ที่ปะปนกันอยู่ในฉางข้าวออกมาให้เสร็จก่อนค่ำเพื่อให้นกพิราบของพระนางกิน ไซคีถึงกับท้อแท้ใจ เพราะนางเป็นแค่หญิงมนุษย์ธรรมดา ย่อมไม่มีทางเลยที่จะทำในสิ่งที่เกินความสามารถแบบนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ในขณะนั้นคิวปิดที่คอยเฝ้ามองและแอบดูแลไซคีอยู่ห่างๆตลอดเวลา ก็ส่งมดฝูงใหญ่มาไปช่วยงานไซคี โดยฝูงมดทั้งหมดต่างก็ช่วยกันแยกธัญญาหารแต่ละชนิดออกจากกันอย่างรวดเร็ว และรีบแยกย้ายหลบออกไปก่อนที่จะถึงเวลาค่ำ แต่จากเหตุการณ์นี้ทำให้เทพีวีนัสกริ้วมาก เพราะรู้ว่าไซคีไม่ได้เป็นผู้ลงมือทำเอง อีกทั้งคนที่ช่วยเหลือนางก็คือ โอรสของพระนางนั่นเอง ในเงื่อนไขข้อที่2เทพีวีนัสจึงสั่งให้ไซคีไปเก็บขนแกะทองคำมาส่งมอบพระนาง ซึ่งแกะขนทองฝูงนั้นมีความดุร้ายมาก แต่ครั้งนั้นนางไซคีก็โชคดีที่ได้เทพประจำแม่น้ำหยิบยื่นช่วยเหลือ ด้วยการบอกเคล็ดลับการเก็บขนแกะทองคำให้ จนทำให้นางไซคีสามารถผ่านภารกิจที่2ได้สำเร็จ แต่เมื่อไซคีผ่านทั้งสองภารกิจมาได้ เทพีวีนัสก็ยิ่งโกรธกริ้วมากขึ้น และคิดแผนการอันร้ายกาจที่สุดขึ้นมา โดยนางรับสั่งให้นางไซคีนำผอบไปขอเครื่องประทินโฉมมาจากเทพีเพอร์เซโฟนีมเหสีของเทพฮาเดสแห่งยมโลก ซึ่งนั่นย่อมหมายถึงเป็นการส่งให้ไซคีไปตายนั่นเอง นางไซคีรู้สึกท้อแท้ หมดสิ้นทั้งหนทางและกำลังใจ เมื่อรู้ถึงความในตามที่เทพีวีนัสต้องการ นางจึงคิดว่านั่นคงจะเป็นการดี เพราะแม้แต่ผู้ที่เป็นสามีก็ยังไม่ยอมเหลียวแลตนอีกต่อไปแล้ว ก็คงไม่มีประโยชน์อันใดที่จะมีชีวิตอยู่ ดังนั้นไซคีจึงขึ้นไปยังยอดผาเตรียมตัวกระโดดฆ่าตัวตาย เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ยมโลก แต่ยังไม่ทันที่ไซคีจะได้ทำตามความตั้งใจ คิวปิดที่แอบเฝ้ามองดูนางอยู่ ก็เอ่ยคำปลอบประโลมนางอย่างอ่อนโยน ด้วยความรักและความสงสาร แต่ทว่าด้วยทิฏฐิคิวปิดก็ยังไม่ยอมปรากฏกายออกมาให้นางได้เห็น ซึ่งเมื่อไซคีได้ยินคำพูดปลอบใจจากเสียงปริศนานั้น ก็ทำให้นางมีกำลังใจที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง โดยคิวปิดได้บอกถึงวิธีต่างๆในการไปนรกอย่างปลอดภัยให้แก่ไซคี พร้อมกับย้ำเตือนนางว่าห้ามไม่ให้นางเปิดผอบเครื่องประทินโฉมนั้นเป็นอันขาด แต่ปรากฏว่าเมื่อไซคีได้รับเครื่องประทินโฉมจากขุมนรกมาแล้ว กลับไม่สามารถหักห้ามใจตนเองได้ เพราะคิดว่าเครื่องประกอบความงามนั้นจะทำให้เธองดงามยิ่งขึ้นกว่าเดิม โดยนางหวังว่าความงดงามที่มากขึ้น จะช่วยทำให้สามีเกิดความยินดีที่ได้พบเจอกันอีกครั้ง แต่เมื่อเปิดผอบออกมา เธอก็สลบและล้มตัวลงไปทันที เนื่องจากเครื่องประทินโฉมที่อยู่ในผอบก็คือเวทมนต์แห่งการหลับไหลในยมโลก เมื่อนางไซคีสลบไปแล้ว เทพคิวปิดก็รีบเข้ามาช่วยเหลือ ด้วยการนำเวทมนต์แห่งการหลับไหลนั้นเก็บใส่ผอบดังเดิม และปลุกไซคีให้ฟื้นขึ้นมา พร้อมกับชี้แนะให้ไซคีได้เห็นถึงโทษของความอยากรู้อยากเห็น ที่เกิดขึ้นกับนางมาแล้วถึง2ครั้ง2ครา จากนั้นเทพคิวปิดก็ได้ทูลขอให้มหาเทพซุสช่วยเกลี้ยกล่อมให้เทพีวีนัสยกโทษให้แก่นางไซคี และบันดาลให้นางไซคีได้ความเป็นอมตะ เพื่อเซ่นสรวงเหล่าทวยเทพทั้งหลาย และนับแต่นั้นเทพคิวปิดและนางไซคีก็ได้ครองรักคู่อย่างมีความสุข